หลวงพ่อสมพรสมบโลสำนักป่าพระธรรมยานมุนีบารมีพ่อครูเรืองใจโสภสุนทรญาณบารมีองค์ศีลองค์ธรรมธรรมพวงธรรมพันธรรมสุบินกงกราบอัญเชิญ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ รัตนตเยปมาเทนา วารตเยนะกตังสัพพังอปราทังกัมมตุโนพันเต ตังกัมมตุโนพันเต อาจาริเยปมาเทนาตวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังกัมมตุโนพันเต อิติสุขโต ตัวสังขลาธรรมันวาสังขลาตวานิโรชันติ เตสังโฆภะโนทลายาสุนหายาสุนาตุเมพันเตสังโฆ ตาโมหะคโต มณฑลพิธีจงเกิดมหาสิริมหามงคลอิรชากตรสะติหังจโตโล
ปัญหาทุกประการเออเจริญพรมาสโยมามาโอนัสสิมังพรหมา มาเอาเละลือเละลือปู่ศรีสัตนาคาปู่ศรีสุโธ โยมเปิดทรัพย์เปิดบุญญาบารมี นะมะนะ
โมทา
นิพพานะปัจจ
โยโหตุ